นั่งนี้
เนี่ยให้อารมณ์เหมือนตอนอะไรรู้ป่ะเหมือนตอน 20 ปีที่แล้วที่ออกรายการแล้วต้องนั่งแบบ
หรอเปิดตัววงไงเปิดตัววง
20 ปีที่แล้วถ้าใครออกรายการต้องนั่งกันแบบนี้นะพี่ นั่งกันมีคนแบบโดนแบ่งนั่งชั้นหลังเอาตามตรงนะคนนั่งชั้นหลังคือคนไม่ดัง
เรารู้กันอยู่เรารู้กันอยู่แล้ว
คุณใช่ไหม
เออ
เวลาอยู่ในวงคุณแน็กเขาไม่เคยนั่งริมนะครับคุณแน็กเขานั่งตรงกลาง
ใช่
ไม่แน็กนั่งพื้นตลอด
จอนั่งมือเดี๋ยวก่อนอันนั้นคือแบ่งชนชั้น
ดังมากอันนั้นคือดัง
ไม่
ดังมากอ๋อ
อันนี้เราพูดจริงๆนะอาจจะพูดแล้วรู้สึกไม่ดีกันแต่เป็นเรื่องจริงนะพี่เจมส์เนาะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนเขาจะมีเก้าอี้สองชั้นด้านหน้าด้านหลังคือเวลาไปออกรายการสัมภาษณ์อ่ะใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีกระ
เจ๋งเวลานั่งได้สี่คน
เจ๋งเจ๋งพี่นี่ขนาดนั่งไม่ได้เบียดกันนะนั่งได้สี่คนเลยตัวไหนพี่พี
3,100
ตอบเร็วมาก
นี่ 3,100เท่านั้นนะครับโซฟาตัวนี้
เก้าอี้นี้
จะบอกว่าใครอยากให้สัมภาษณ์ใครก่อนพิมพ์มาเลยนะ
ไอ้นี่ก็เป็นดาราคนนึงนะ
น่ารักมาก
ทอล์กโชว์ตอนนี้ทอล์กโชว์
และรายการเดี๋ยวก่อนพอไปปุ๊บก่อนเข้าต้องเตรียมสวัสดีพร้อมกันอีก
สวีดัสเนี่ย5 4 2 on air สวัสดีครับนี่เป็นไง
แล้วก็เขาจะให้พูดตามความเป็นนี่จริงๆนะพี่เรียงคนจริงๆก็แบบ
สุดยอดเลย
สมมติสวัสดีครับผมก็สวัสดีครับผมแน็กชาลีครับ
แบ่งงานคนละนิด
แบ่งกันคนละนิด
สวัสดีครับผมนีชาแลกครับ
ครับ
พิธีกรสวัสดีครับพีทครับ
บอกว่าสวัสดีครับชาพีครับ
สวัสดีครับชาพีทครับ
เดี๋ยวก่อนถ้าคุณเล่นชาพีแล้วแก้มบุ๋มเล่นอะไรอ่ะเนี่ยแก้มบุ๋ม
MC
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
เพิ่งเข้าใหม่แก้มบุ๋มค่ะ
เข้าวงการเสียงใสๆเสียงใสๆจะไม่ได้ใหญ่ๆ หรือว่าไอ้ลูกตัวร้ายที่เราคุ้นเคยก็จะยังไม่มา
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เขารู้ว่าฉันโกหกเหรอเนี่ย
เรื่องผมมีเหรอ
ชื่ออะไรคะรู้ว่าโกหกเหรอคะ
เอาค่ะคุณแน็กคะเอาให้พี่พีสัมภาษณ์เอา
พี่พีทนะพี่
สัมภาษณ์ทุกคน
ผมอยากรู้ว่าถ้าพี่พีทเป็นพิธีกรและพี่เจอพวกเราเนี่ยพี่จะถามอะไรพี่อยากจะถามอะไร อยากรู้ว่าสมมติมีเรื่องอะไรที่อยากรู้ไหมหรือว่าไม่ได้อยากรู้เรื่องอะไร
ขอเริ่มจากคุณแก้มบุ๋มนะครับ
หัวใจคุณเจ้าของ
มีความรู้สึกยังไงหลังแต่งงานครับ
แล้วไม่
อย่านี่เดี๋ยวพอพูดความจริงกันมาเดี๋ยวนี่อะไรก็ได้อย่าตีกันในรายการนี้พอ
ตีเลยตีเลย
ไอ้นี่อยากเห็นโลกเป็นไฟ
มีความรู้สึกยังไงสำหรับชีวิตหลังแต่งงานครับ
เหนื่อยกว่าตอนไม่แต่งงานค่ะ
เอาไม่งี้ขนาดต่ออ่ะ
นี่
เนี่ย
เรื่องเหนื่อยกว่ายังไงล่ะครับ แก้มบุ๋มครับ
ก็
พี่พีทเปลี่ยนไป
ตอบ
พี่ปูให้งานเยอะเกินค่ะ
เหนื่อยกว่า
อย่างเขาชอบชวนกันขึ้นไปบนห้องอ่ะไม่รู้ไปทำอะไรบนห้อง
มีแมวที่ห้องหรือเปล่า
เขาไล่กันอยู่ข้างล่างเขาก็ชวนกันขึ้นไปขึ้นบันไดต้องเป็น
ออกไปรีวิวน้ำหอมค่ะพี่ปู
แล้วน้ำหอมเขารีวิวเป็นยังไงเหรอครับอยาก
พี่พีทไปถามคนอื่น
เขาก็แบบฉีดใส่แล้วเซ็กซี่ไหมคะ
แล้วเวลาพี่สูดดมพี่สูดยังไง เวลาพี่สูดดมเช็คน้ำหอมพี่สูดยังไง
เราก็ต้องไปดมตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
ดมดมพี่หอมไหม
แต่ว่า
จะบอกเรื่องนึงนะฮะตั้งแต่การมีทุกคนมาไอ้เรื่องเล่าของไอ้หมีทั้งหมดอะความน่ากลัวของมัน
ไม่เคย
เหลือ
จริงๆมันเป็นหมาดุไหม
จริงๆมันเป็นหมาดุมากผมไม่รู้จะพูดยังไง
เออแน็กชอบมาบอก
มันเคยดุเหรอ
โอ้โหพี่พีทมันดุมากมันกัดหลายคนมากแต่สิ่งที่ตอนนี้ดูทุกคนทำกับมัน
หน้าไปโชว์กล้องที
แล้วพอเติมคิ้วให้เสร็จปุ๊บหมดความน่ากลัว ดูดิแผลมันดิหัวแตกขนาดนี้หมานี่
หมีเปลี่ยนไปหมีเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนได้หรอ
เป็นไม่ได้เมื่อกี้ยังจะกัดเจ๊เปิ้ลอยู่เลย
ได้เหรอทำไมครับ
เราได้ไม่เหยียบหางมันมันจะชอบนั่งอยู่กลางวงอ่ะ
อ๋อแต่ว่า
อยู่ตรงที่ที่เขาอยู่กันแล้วคนก็จะเดินอยู่ตรงนั้น
นึกว่ามันเป็น
ไหนเธอทางบ้านส่งคำถามมาค่ะเดี๋ยวจะให้พี่พีทไปถามให้ค่ะ เริ่ม